สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของเราเช่นเคยครับ และวันนี้แอดมินจะพาท่านผู้ชมไปรับชมและรับฟังความคิดเห็นของชาวโดมินิกัน หลังจากทีมวอลเลย์บอลหญิงโดมินิกันพ่ายต่อทีมสาวไทยสุดมัน 2-3 เซต ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนัดสุดท้ายในรอบแรกของกลุ่ม B และแอดมินต้องบอกว่าแมตช์นี้ถือเป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่มีคุณภาพจริงๆครับสำหรับทั้งสองทีม หลังจากที่ชาวโดมินิกันทราบถึงผลการแข่งขันแล้ว บ้างก็บอกว่าฉันไม่กล้าที่จะดูเกมจนจบต้องปิดทีวีทิ้ง และบางคนถึงกับบอกว่าเช่นเดียวกับฉันเลย ฉันก็ถอดปลั๊กทีวีแทบไม่ทัน หรือบางคนก็บอกว่าฉันเตือนคุณแล้วในแมตช์ที่พวกเขาชนะตุรกี โดยความคิดเห็นทั้งหมดนี้แอดมินแปลความคิดเห็นมาจากเพจวอลเลย์บอลโดมินิกัน Official และเป็นความคิดเห็นจากชาวโดมินิกันทุกคอมเมนต์เลยนะครับ เดี๋ยวไปรับชมและรับฟังความคิดเห็นของชาวโดมินิกันไปพร้อมๆกันกับ ES-NEWs กันได้เลยนะครับ โดยความคิดเห็นแฟนวอลเลย์บอลโดมินิกันท่านแรกเขาได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่ามันไม่ใช่เกมที่ดีที่สุดของโดมินิกัน จากความคิดเห็นของผม ผมก็คิดว่าโดมินิกันมีโอกาสที่จะชนะ แม้แต่แฟนๆหลายคนในเพจเดียวกันนี้ก็ให้โดมินิกันชนะก่อนหน้านี้ และไม่คิดว่าประเทศไทยจะชนะ ผมหวังว่ามันจะทำให้พวกเขาได้รับประสบการณ์ และต่อสู้อย่างแข็งแกร่งเพื่อมองหาเหรียญรางวัลในการแข่งขันนี้ ความคิดเห็นถัดมาได้มีมุมมองว่าฉันรีบปิดหน้าจอทีวี ฉันทนดูไม่ได้จริงๆ จากความคิดเห็นนี้ชาวโดมินิกันก็ได้เข้ามาตอบว่า เหมือนกันเลย ฉันก็ถอดปลั๊กทีวีออกเหมือนกัน หลังเกมแพ้มันไม่ใช่วันที่ดีสำหรับสาวๆ ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่าโดมินิกันไม่สามารถเล่นตามเกมที่รวดเร็วของประเทศไทย ซึ่งทำให้เราเสียผู้นำกลุ่มและจะเป็นงานหนักต่อเรามาก เนื่องจากคะแนนของรอบแรกได้นำไปนับในรอบที่2 ซึ่งมันจะยากมากสำหรับโดมินิกันที่จะผ่านมันไปได้ ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่า สวัสดีวันเสาร์หวังว่าทุกคนจะมีความสุข วันนี้เราประสบกับความพ่ายแพ้ที่เจ็บปวดจากประเทศไทย ซึ่งมันเป็นเกมที่ยากลำบาก เนื่องจากความเหนื่อยล้า และการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอ เราเล่นได้ดีและได้มา2เซต เรามีช่วงเวลาที่ดี แต่ตอนท้ายเราแจกแต้ม และมันยากที่จะเอาชนะจากทีมที่เล่นได้รวดเร็ว และเซตเตอร์ของเราเล่นไม่ได้อย่างที่คิด และมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปถึงจุดที่ประสบความสำเร็จฉันคิดว่าพวกเขาในวงเล็บสาวไทยทำได้ดีมาก ในขณะที่รูปแบบการเล่นที่เราดูเหมือนว่าจะมีความวิตกกังวล ความคิดเห็นชาวโดมินิกันท่านถัดมาได้กล่าวว่า ฉันปวดขมับฉันรับไม่ได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ เป็นการป้องกันที่แย่มากๆ พวกเขาไม่สามารถบล็อกได้ในเซตที่2และเซตสุดท้าย ความคิดเห็นถัดมาครับ ประเทศไทยเล่นได้ดีกว่า ป้องกันได้ดีกว่า บล็อกได้ดีกว่า และแนวรับที่ดีกว่า คอมเมนต์ชาวโดมินิกันท่านถัดมาได้อธิบายว่าการป้องกันของสาวๆนั้นแข็งแกร่งมาก จากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวโดมินิกันมาตอบกลับว่า มันเป็นเช่นนี้เสมอและเราก็รู้ดี เพราะด้วยการป้องกันที่ทำให้พวกเขาชนะตุรกีได้ ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่า นี่เราแพ้จริงๆหรอ คอมเมนต์ถัดมาครับ คือว่าพวกเขาเล่นไม่ดีเลยใน2เซตสุดท้ายนั่น คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่า พวกเขาทำผิดพลาดมากมาย หรือไปไว้ใจทีมที่ชนะตุรกี ฉันเตือนคุณแล้ว คอมเมนต์ถัดมาได้กล่าวว่า การป้องกันของประเทศไทยกำลังจะฆ่าเรา เม้นต์ถัดมาได้กล่าวว่า และแล้วพวกเขาก็กำลังจะกลืนกินเรา ความคิดเห็นชาวโดมินิกันท่านนี้ได้กล่าวว่า ถ้าพวกเขามีความแข็งแกร่ง พวกเขาจะไม่ไปถึง 5 เซต คอมเมนต์ถัดมาครับ นี่มันดูแย่มากๆสำหรับราชินีของเรา ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่า เราอ่อนแอในการป้องกัน มันช่างน่าเศร้าจริงๆ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาเหมือนว่าเขาจะเข้าใจผิดว่าเขาตกรอบ เขากล่าวว่า เราไปไม่ถึงรอบ2 จากคอมเมนต์นี้ก็มีชาวโดมินิกันมาตอบกลับว่า เราผ่านเข้ารอบ2นะ แต่เจองานยากกว่า เม้นถัดมาครับ ประเทศไทยดูเหนือกว่ามาก สาวๆของเราหลายคนดูเหนื่อยล้า ชาวโดมินิกันท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นว่า เบื่อที่จะพูดว่าการเล่นที่รวดเร็วนั้นมันกำลังจะฆ่าเรา คอมเมนต์ถัดมาครับ ผู้เล่นของเราช้ามาก ฉันจะไม่ให้อภัย ความคิดเห็นชาวโดมินิกันท่านนี้ได้กล่าวว่า ฉันบอกแล้วว่าการคาดเดาของฉันคือประเทศไทยจะชนะด้วยการเล่นอย่างรวดเร็วและเกมรับที่ดี ความคิดเห็นถัดมาครับ ประเทศไทยกับเกมที่ดีที่สุดการป้องกันที่ดีและเกมรับที่ดีกว่า คอมเมนต์ถัดมาครับ คือโดมินิกันแพ้ 3-2 ให้กับประเทศไทย มันช่างดูน่าเศร้า ความคิดเห็นถัดมาครับ ฉันเข้าใจในทีมเราดี เริ่มตั้งแต่เซตที่ 2 มาแล้ว ฉันคิดว่ายังไงก็คงจะเหมือนกับแมตช์ที่สาวไทยสามารถเอาชนะตุรกีใน 5 เซตได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ กีฬาก็มีแพ้มีชนะบ้างและ แต่วันนี้ไม่ใช่วันของเรา ทีมจากประเทศไทยพัฒนาขึ้นมาก คอมเมนต์ถัดมาครับ พวกเขาในวงเล็บโดมินิกัน พวกเขาคงเหนื่อยเลยแพ้ให้กับทีมสาวไทย ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเขาคือราชินีของเรา และจะยังคงเป็นอยู่ตลอดไป ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ จากความคิดเห็นนี้ก็มีชาวโดมินิกันมาตอบกลับว่า ถูกต้องแล้ว ราชินีแห่งแคริบเบียน ส่วนชาวโดมินิกันท่านนี้ได้เข้ามาให้กำลังใจทีมตัวเองว่า ไม่ว่าคุณจะแพ้หรือคุณจะชนะ ฉันยังพร้อมที่จะอยู่ข้างคุณเสมอ คอมเมนต์ถัดมาครับ สาวๆจากเอเชีย ตอนนี้นำหน้าสาวๆของฉัน พวกเธอเก่งมาก คอมเมนต์ถัดมาครับ ถึงเราจะแพ้ แต่มันก็เป็นเกมที่ยอดเยี่ยม เม้นถัดไปครับ จริงๆแล้วรูปเกมของเราชนะนะ แต่เหมือนความเหนื่อยล้าจะสร้างปัญหาในการป้องกัน ความคิดเห็นถัดมาได้อธิบายว่า จากผลการแข่งขันนี้มันส่งผลกับเราอย่างมาก ทั้งเรื่องการจัดอันดับและคะแนนในรอบ2 ความคิดเห็นชาวโดมินิกันท่านนี้ได้กล่าวว่า ความพ่ายแพ้ไม่ใช่จุดจบ มาเถอะราชินี เราต้องเดินหน้าต่อไปอย่างแข็งแกร่ง อย่าท้อเธอเก่งที่สุด ความคิดเห็นถัดมาได้กล่าวว่า ฉันบอกตามตรงว่าถ้าโดมินิกันเล่นกับสาวไทยในเกมนี้เหมือนทุกครั้ง พวกเขาจะชนะ คอมเมนต์ถัดไปครับ ที่แรกฉันคิดว่าพวกเขาจะชนะเสียอีก พวกเขาเล่นได้ดี ขอให้พระเจ้าช่วยพวกเขาเติมพลังของพวกเขาใหม่ไปเลยราชินี ขอให้คุณทำได้ ส่วนชาวโดมินิกันท่านนี้ได้แสดงความคิดเห็นให้กำลังใจทั้งสองทีมนะครับ เขากล่าวว่า พวกเขาทั้งคู่เล่นได้ดี และอยู่ในระดับที่ดีมาก และไม่ได้มีใครด้อยกว่ากัน ทั้งไทยและโดมินิกันก็ต่างเล่นเพื่อชัยชนะ ครับสำหรับความคิดเห็นถัดมาจะเป็นความคิดเห็นชาวโดมินิกันท่านสุดท้ายนะครับ เขาได้กล่าวว่า ผมว่าไม่มีอะไรจะต้องซีเรียส วอลเลย์บอลก็เป็นแบบนี้แหละ มีแพ้มีชนะ วันนี้แพ้แต่ราชินีที่รักของเรายังทรงพลัง และเราจะต้องสนับสนุนต่อไปจนวันสุดท้าย ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นชาวโดมินิกัน หลังพ่ายสาวไทยสุดมัน 3-2 เซต เพื่อนๆล่ะครับ ฟังแล้วรู้สึกเช่นไร อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าหากท่านผู้ชมฟังแล้วชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดปุ่มติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ แต่สำหรับตอนนี้แอดมินเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับตอนนี้ สวัสดีครับ